ครับสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสู่ผู้สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบ่าวภูไทบ้านนาอีกแล้วพ่อพี่น้องวันนี้ก็เฮาครับพ่อพี่น้องไปเบิ่งเพิ่นเตะต่อพี่น้องเอ้ยกำลังเตะต่อกันอยู่พี่น้อง ทำเฮ็ดหยัง เสต่อ เสต่อ ผู้ เสต่อพี่น้องเอ้ย กำลังเตะต่อกันพี่น้อง ลูกชายเบิ่งเพิ่นเตะต่อพี่น้อง หากะไข่เด้ เป็นไข่ว่านนี่หากะไข่พี่น้องเอ้ย แล่นไปหยังอีก ก่อนก่อน ก่อนก่อน ก่อนน้อยก่อนน้อย ผู้แพ้แล้วก็ได้กราบคืนพี่น้อง นะนะ โธ่ เฮ็ดดื้อแท้ คือแลนดองๆแท้ โอ้ เออเบิ่งไอ้ตีต่อไป ก่อน ก่อนเลย เป็นยังนะ มีแต่ไอแท้ บ่เศร้าคือไอเนี่ยพี่น้องเอ้ย หน้าสดพี่น้องกล้องสด มีแต่ซิวเต็มหน้าอยู่ โอ้ คือกันบ่พี่น้องลูกชายกับพ่อ บ่คือดอกพี่น้องเอ้ย อ่ะเอ้ย เออลูกชายก็ดื้อแล้ว มาเบิ่งเพิ่นตีต่อพี่น้อง เฮ็ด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  อ่า เพิ่นกำลังเตะตรอกัน โอ้ ตายบ้านนี่ ตาย อ่าไออีแหละ เกิดมาและไอเลอะจัง ทำเฮ็ดหยัง บ่ลูก
เฮือดนี่
หึ
เฮือด
เล่นจนเมื่อยบ่
เฮือดเฮือด
เล่นจนไอ เล่นจนไอ
เฮือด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 
เป็นหยัง
เฮือด
เป็นหยังนะ อันนี้ก็เป็นเฮือนปลาบูนพี่น้องเอ้ย เฮือนปลาบูน
เอวรถเอวรถ เอว ไปดิ
ต่อเด้ ต่อกันที่เขาเจ้าเตะอยู่แน่ต่อกะ ไอ้จอยเตะอยู่ ไอ้จอยเตะอยู่ มาเบิ่งต่อก็อยากเตะต่อเนาะ ลูกชายกับพี่น้องเอ้ย
ตีต่อเนี่ย
ผมไปเตะเนาะไอ้จอย ผมไปเตะไปไปเตะไปไป ไปไหมไปเตะต่อ เล่นเล่นไปเตะต่อเนาะไอ้จอยไป เตะต่อไป นี่แต่โคกมันแก่เสือพี่น้องฮ้อนแห้ง โซกล้ามโซกล้ามพี่น้อง โคกจอย
ตัวนี้
แพ้พี่น้องแพ้ วิดพื้นพี่น้อง วิดพื้นวิดพื้นแก้กัน
ตัวนี้ ตัวนี้ไอ้บ้า
เอาลมยังบัด เตะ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 มาเตะมาเตะมา เตะมาเตะมา โอ้อันนั้นบ่เตะต่อ เล่นเล่นเล่น
ตีต่อ เออต่อ
เตะต่อบ่น่ะ
ตีต่อ
เอามาจากเตะต่อกัน จนค่ำเลยพี่น้องเอ้ย
ต่อ
อืม
อะไรก็
เตะจนตะเวนตกเลยพี่น้อง
อ่า เออ
โอ้
ไป
โอ้
เอ้ย
ดื้ออีหลีพี่น้องไอ้ลูกชาย
เอ้ย
เซ่เจ้าเตะต่อ
เอ้ย
นี่วันเมื่อวานนอนมืดมือมื้อนี้เล่นเลย ไข้เลยพี่น้อง คือหูแท้ คือหูแท้ มาก็น้อย
ไม่เหรอ จ้าจ้าจ้า นม
ลูกชาย มาเซบอดมาเซเตต่อพี่น้องเอ้ย นั่งเซเตต่อ กับพ่อ
ยัง
นั่งให้ยังลูก นั่งให้ยัง
นั่ง
นั่งยังนั่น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  สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ
นั่ง
สบายดีนะ สบายดีสบายดีก่อนสบายดีก่อน เล่นเมื่อยมากินส่ง ลูกชายพี่น้อง ขอน้อย ขอน้อยเอ้ย เล่นแล้วเหรอครับหิวแห้งพี่น้องเอ้ย มากินส่งกินข้าวเดียวหมดกล่องโพดโพ
อ่ะ อ่ะ
เฮ็ดยัง
อ่ะ
ไปไสอ้ำสิไปไส ขี่รถบ่ เราก็จะเก็บภาพเพียงเท่านี้พี่น้องถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะ ไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพอกันคลิปหน้าสบายดี อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงเนาะ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสู่มี โชคดีตลอดปีตลอดไปสาธุ